ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เรากำลังจะมีหุ้นขนาดใหญ่ตัวใหม่แล้วกัน ถ้าเกิดเราเอา Market Cap ของ GULF บวกกับ InTouch เนี่ยเผลอๆบวกๆกันเนี่ยก็น่าจะประมาณ ซี พี โอ นะครับเราน่าจะได้เห็นหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับแล้วถามว่าดียังไงก็เอ่อคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็น หุ้นใหญ่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าเกิดเรามองกันในถึงของตัวการ ประกอบธุรกิจเนี่ย GULF เองกำลังคือ GULF เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าหลายรายใหญ่อยู่แล้วนะครับและกำลังจะได้ ตัวสื่อสารนะครับอย่างตัว InTouch Advance เข้ามาในครอบครองส่วนไทยคมก็อาจจะ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากแต่ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเรากำลังจะมีตัวบริษัทตัวบริษัทจดทะเบียนตัวใหม่ที่ถือว่าเป็นขนาดใหญ่นะครับและประกอบธุรกิจที่เรียกว่า ค่อนข้างจะครอบคลุมในแง่ของระบบสาธารณูปโภคประเทศไทย Utility เนี่ยน่าจะเป็นของเขาไปครึ่งนะปกติเรามีน้ำไฟใช่ไหมครับสื่อสารเขาก็ครองไปแล้วสองอย่างด้วยกันนะครับก็ผมว่าก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาแต่ก็ต้องรอดูแหละครับว่าหลังจากนี้เนี่ยภายใต้ที่การที่ตัว GULF นะครับเอาตัวเอ่อ InTouch เข้ามาเอาตัว Advance เข้ามาเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยจะมีการปรับกลยุทธ์อย่างไรเพราะว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ย เอ่อ InTouch กับ Advance เป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เติบโตอะไรมากมายนะครับแต่ GULF เนี่ยเป็นหุ้นที่เติบโตเยอะในในเฉพาะโรงของในเฉพาะในส่วนของโรงไฟฟ้าแต่ถามว่ามีประโยชน์ยังไงผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในแง่ของตัวเอ่องบดุลมากกว่างบดุลหรือว่ากระแสเงินสดเพราะว่าต้องบอกตรงว่า InTouch หรือว่า Advance เนี่ยเป็นหุ้นที่กระแสเงินสดดีมากนะครับเพราะว่าเราจ่ายค่าบริการมือถือทุกเดือนเงินก็ไหลเข้าตลอดนะครับคำถามคือเอ๊ะแล้ว GULF มีแผนที่จะคิดที่จะเอากระแสเงินสดเหล่านี้ไปทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์หรือเปล่าเห็นบางคนก็บอกว่าอาจจะไปทำพวก เอ่อ data center ไปทำพวกอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามในในอนาคตแล้วกันนะผมว่าอย่างน้อยเนี่ยดีลนี้ก็ทำให้ เอ่อ GULF เนี่ยน่าจะมีกระแสเงินสดที่มั่นคงในในระยะกลางถึงยาวนะครับแต่ถ้าเกิดมองกันตามตรงในแง่ของ Synergy เนี่ยผมว่าตัวที่น่าสนใจก็ก็ยังมองไปที่ตัว GULF แหละนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยกำลังที่จะเป็นเรียกว่าขึ้นขึ้นมาเป็นเบอร์เบอร์ใหญ่นะครับที่ครอบคลุมทั้งตัวเอ่อทั้งไฟฟ้าแล้วก็สื่อสารนะครับยังไม่รวมอนาคตอีกที่ GULF จะเอากระแสเงินสดของตัวเอ่อ Advance เนี่ยไปไปทำอะไรซึ่งผมเข้าใจว่าเขาน่าจะไปทำพวกนั้นแหละพวก เอ ไอ อ่าไม่ใช่ เอ ไอ หมายถึงว่าพวก Data Center นะครับก็ลองดูแล้วกันผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ติดติดอย่างหนึ่งตรงที่วันนี้ valuation GULF อาจจะดูแพงๆไปสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว GULF นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้เองเนี่ยราคาหุ้นก็ เปิดแกลบขึ้นมาเลยแสดงว่าตลาดเองค่อนข้างจะมีมุมมองที่เป็นบวกนะสำหรับตัวตัวอ่า GULF ด้วยกันก็ลองดูแล้วกันนะครับอย่างวันนี้เห็นเราเราเห็นเลยนะครับว่าราคาหุ้น GULF เนี่ยเปิดตลาดมาก็ถือว่าเปิดเปิดแกลบขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็เรียกว่า บวกกันทั้งกลุ่มเลยฮะ Advance Advance เองเนี่ยก็บวกได้นะวันนี้เห็นนะเช้านี้จะเห็นว่า Advance ก็ปรับขึ้นมาแต่อาจจะระวังนิดนึง Advance อาจจะขึ้นได้ได้ไม่ไกลมากเพราะว่าราคา tender ที่ทาง GULF เสนอซื้อเนี่ยอยู่มาสองร้อยสิบหกบาทด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเก็งกำไรจริงๆก็อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนตัว Advance หน่อยนะครับแต่ระยะกลางยาวขึ้นไปก็สุดท้ายเดี๋ยวก็ขึ้นไปตามผลประกอบการที่ที่ควรจะเป็นนะครับ